สวัสดีครับ บทนี้จะเป็นบทที่ 8 จะกล่าวถึง การเขียนเสาชั้น 2 นะครับ ถ้าตามหนังสือเนี่ยก็จะมีวิธีการ Copy หรือเขียนตามปกตินะครับ แต่คลิปวิดีโอนี้ผมจะเปลี่ยนวิธีการเขียนนิดนึง นะครับ โดยที่ใช้คำสั่งคอลัมน์เช่นเดิม เลือกเสาที่ต้องการ นะครับ ทีนี้ผมเลือกคำสั่ง add to grid ครับ นะครับ แล้วผมก็ทำการ ครอบเลือกให้โดน grid แล้วก็กด finish สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ เสาก็จะถูกเขียนขึ้นมา โดยอัตโนมัติตามแนว grid line นะครับ แล้วเราก็ทำการเลือก แล้วก็กดปิดไป กดลบไปโทษทีนะครับ เราก็จะได้เสาอย่างรวดเร็ว นะครับ นี่คือวิธีหนึ่ง นะครับ หรือบางท่านบอกว่าอยากจะฝึกซ้อมก็ใช้วิธีเดิมก็ได้นะครับ ใช้คำสั่งคอลัมน์นะครับ โดยที่เลือก Hide และ Roof ให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนคลิก Add to Grid นะครับ แต่ว่าเคสนี้ผมไม่ใช้แล้วนะครับ เมื่อกี้ Add to Grid เมื่อกี้ยังไม่ได้กล่าวถึงจุดนี้ นะครับ ผมก็ทำการคลิกวาง ทีละชิ้นก็ได้เช่นเดียวกัน นะครับก็คือต้องวาง ตำแหน่งของเสาตาม grid line ไปทีละชิ้นทีละชิ้นก็ได้เช่นเดียวกัน อย่างนี้นะครับ นะครับเราเขียนเสาเสร็จแล้วเราลองดูครับ ก็ได้แบบเดียวกันกับคำสั่ง add to grid ขึ้นอยู่กับความชอบแล้วก็ความถนัดหรือ ความต้องการนะครับผม นี่ก็คือบทที่ 8 นะครับขอบ